สวัสดีค่ะ พูดได้นิดหน่อย ติดอย่างนี้อะ ถ้าเคี้ยวไม่ลงก็พยายามอย่าพูดมาก พูดมากไหม ยังชาๆ อยู่นะ รอยถอนกรามตรงนี้เป็นรูเลย ที่เอาออกเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ วันนี้จาก็มาอัดคลิป แรกสำหรับการจัดฟัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจัดฟันมาเสร็จใหม่ๆ ตรงนี้ก็ยังชาอยู่เลย สำหรับคอร์สที่จะจัดก็จะอยู่ที่ เดือนละ 2,000
เขาก็แนะนำถ้ามันได้ก็ พ่อหุงเสร็จก็เอา
นี่ก็ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ยาชาเริ่มหายแล้ว หลังจากฉีดมาได้ 2-3 ชั่วโมง ก็จะปวด รู้สึกปวดนิดหน่อยที่ซี่ฟันกรามตรงเนี้ย เป็นรูใหญ่เลยนะคะ ก็จะเห็นว่า รู้สึก อาจจะติดขัดนิดหน่อยแต่ก็ไม่มาก ตรงนี้ตรงเคี้ยวออกมา เวลาหุบยิ้มบางทีก็ลองกินดู คือแบบละลายในปากเลย <laughs> ไม่ต้องเคี้ยว กินแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะแบบ ฟันมันจะได้ไม่เสียมาก ถ้าเราไม่กินของมันของหวานอะไรอย่างนี้ หรือว่าที่กัดฟันเยอะอย่างนี้ ละลายในปาก เอาให้ปั่นรวมกันแล้วก็ไปตุ๋น ก็กะว่าต้องกินในนี้ให้หมด มันจะได้แบบมีแรงเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่มีแรงเลย ก็ต้องทำงาน ง้างปากไม่ค่อยออก ได้อยู่ ตอนนี้ก็กินจะหมดแล้ว จากที่กินข้าวเสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรติดเพราะว่ากินแค่ข้าวต้ม อาหารอ่อน ทำความสะอาดง่าย ทำให้ ตามด้วยน้ำยาบ้วนปาก มื้อแรก พักการทำงาน มันจะได้ละลายในปาก สำหรับคนที่สงสัยว่าเจ็บมากไหม ตอนแรกก็เจ็บมากอยู่ตอนขูดหินปูน คือไม่ชอบทุกครั้งที่ไปขูดหินปูนอ่ะ มันจะเจ็บมากเพราะว่าฟันของจาซี่เล็ก มันทำให้รู้ว่าแบบกินข้าวทุกครั้งก็ต้องรีบแปรงฟัน ยิ่งจัดฟันด้วย ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพื่อให้มันหายไวขึ้น ถ้าเราไม่กินน้ำตาลหรือว่าของมันมากอ่ะ แบคทีเรียมันก็จะน้อยลง อาการที่เราจะเจ็บอ่ะ มันก็จะน้อยลงไปอีก ก็ตอนที่จะจัดก็ปวด แต่ก็ไม่มาก ก็หมอก็เก่งอยู่ ฝนก็ตกโปรยๆ มันกับอะไรอ่ะ แล้วก็พอจะจัดฟันเสร็จ ฝนก็หยุดตก มันไม่เป็นอะไรหรอก จะทนได้ ก็พยายามทนเจ็บร่างกายจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ถ้ามีคนทำให้จะเจ็บใจจะไม่ชอบ เท่านั้นแหละ ก็พยายามทน กินข้าวต้ม ก็เขาถามคนอื่นถามว่าเอาแล้วเอาตังค์มาจากไหนเงินเดือนจะ12,000แล้วแบบบางทีอาจจะโดนหักค่าประกันไปด้วย แล้วก็กินแบบประหยัดอ่ะ กินข้าวต้มซื้อผักอะไรอย่างเงี้ย ก็มาปั่นกินกับข้าวต้ม มันก็ประหยัดไปอีก จะไม่ใช่คนที่กินเยอะอยู่บ้าน ไม่ค่อยกินอะไรเลยบางทีปั่นรวมกันแล้วก็กินกับข้าวต้ม
มันก็ดีอ่ะ มันทำให้จาสามารถพูดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต่อไปเวลาที่จาทำงานเกี่ยวกับงานขายออนไลน์ หรือว่าต้องไลฟ์สดอย่างนี้ก็สามารถพูดได้นะ มันก็ดีขึ้นนะ ตอนนี้จาพูดได้ดีขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนพูดยากมาก เดี๋ยวก็เข้าไปเรื่อยๆ มีตังก็อาจจะทำให้สวยกว่านี้ทำตาทำหน้า หรือว่าทำนม ถ้าดังมากๆต่อไปอ่ะ อาจจะทำให้สวยไปเลยอ่ะ ผิวนี่ก็ขาวขึ้นมากแล้ว เดี๋ยวก็เอาสินค้ามาขายออนไลน์อย่างเงี้ย ถ้าแบบ จะมีตังลงทุนแล้วได้ไปอยู่บ้านจะอาจจะขายออนไลน์อยู่ที่บ้านด้วย ขายของอยู่ที่บ้าน นี่ก็ขาวขึ้นมาก แต่ฟันก็เข้าที่ก็ต้องอดทนหน่อย เท่านั้นแหละไม่มีอะไรมาก คนมีปัญญาเขาก็ ไม่คิดว่ามันเป็นแบบอุปสรรคอะไรหรอกเนาะ เราต้องใช้ปัญญา ไม่ใช่ว่าอะไรอุปสรรคหมด คือมันดีมาก มันเกี่ยวกับการค้าด้วยนะ ถ้าแบบฟันมันแบบเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปอ่านมาเขาบอกว่ามันไม่สามารถเก็บทรัพย์ได้ แบบทำแล้วก็รู้สึกดี ฟันมันก็แบบรู้สึกเป็นร่องขึ้นหมอเขาเก่ง หมอก็บอกว่าฟันเก๋มากนะ จะมาถึงเนี่ยแบบ จะไม่ค่อยกินอะไรที่เป็นอาหารของแบคทีเรียไง จาก็เลยไม่ต้อง กินยาแก้ปวด เมื่อคืนหมอให้ยาแก้ปวดมาก็ไม่ได้กินนะ ก็แบบเจ็บทั้งคืน แต่ก็พอทนได้อยู่ ฝนก็แบบตกสงสารจาละ จาก็บอกว่าไม่เป็นไร จาทนได้ อย่าให้มีใครมาทำร้ายจิตใจจาก็พอ จาก็พยายามอดทน ลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบพยายามอดทน ก็ไม่มีอะไรหรอก พยายามอดทน เดี๋ยวก็สวยขึ้นนะ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าติดตามจาก็ พยายามที่จะพูดลงคลิปอัดคลิปให้เพื่อว่า จะได้มีแบบวิทยาทานความรู้อะไรอย่างเงี้ย เพราะประสบการณ์จาก็เยอะอยู่ ถ้าใครชอบใครสนใจอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ดีขึ้น ถ้าจะฟันเข้าที่ก็อาจจะพูดเก่งขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ก็มันก็ยาก แต่ก็พอพูดได้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามทางคนนู้นได้ จาไม่มีอะไร จาก็พยายามอดทน ไปละ